สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกุ๊บกิ๊บอีกแล้วนะคะ และเราก็อยู่กันที่เดิมค่ะที่ ฟอร์ด นิวเอร่า เซลส์ สมุทรปราการ วันนี้นะคะกุ๊บกิ๊บก็จะมาบอกจุดเด่น 6 จุดนะคะ ของเจ้า FX4 Max คันนี้เลยที่บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าราคา 1,189,000 บาท ว่าเจ้า FX4 Max คันนี้นะคะ มีดีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ไดชาร์จที่ได้รับการปรับปรุงเป็น 250 แอมป์เพื่อรองรับการใช้งานทั้งภายในและภายนอกรถ ข้อที่ 2 แผงสวิตช์แบบ 6 ช่อง พร้อมเชื่อมต่อรองรับไฟสปอร์ตหรือไฟ light bar บนหลังคารถ และสามารถเชื่อมต่อชุดลากจูง winch ได้อีกด้วย ข้อที่ 3 เบาะหนัง Alcantara แบบเดียวกับ Raptor ให้ความสัมผัสนุ่มนั่งสบายและกระชับตัว ที่ 4 ใช้ช่วงล่างของ Fox Racing Shock ขนาด 2.0 เหมือนพี่ใหญ่ Raptor เพื่อรองรับสมรรถนะการขับขี่และการบรรทุกที่เกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น ข้อที่ 5 FX4 Max คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กลายใหม่ขนาด 17 นิ้ว ซึ่งมาพร้อมกับยาง BF Goodrich All Terrain ขนาด 265 70 17 เป็นยางที่บ่งบอกถึงสมรรถนะการขับขี่ออฟโรดอย่างแท้จริง ข้อที่ 6 มาพร้อมกับ sport bar ดีไซน์ใหม่ เพิ่มความเป็นออฟโรดของตัวรถทำให้รถดูแข็งแกร่งและดุดันยิ่งขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่กุ๊บกิ๊บได้พามารู้จักเจ้า FX4 Max คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถพร้อมลุยสมรรถนะดีนะคะ และที่สำคัญรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนานถึง 10 ปีหรือ 150,000 กิโล ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ FX4 Max ค่ะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ford FX4 Max หรือว่า Ford Ranger XLT Wildtrak Everest รุ่นไหน ก็สามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าทัก inbox มาหากุ๊บกิ๊บได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อไม่พลาดว่าคลิปต่อไปกุ๊บกิ๊บจะพาไปรีวิวรถรุ่นไหนนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ